เอาแล้ว เอาแล้ว มาในชุดสีรุ้งเลยนะคะวันนี้ เออ เอ้ย ขึ้นกี่ เออ <laughs> โดนพี่เซียแกล้งแล้ว โดนพี่เซียแกล้งแล้ว พี่เซียแกล้งแล้ว เอาตีลังกา หุย ฟ้าแลบ เอา เอา ตั้งลำแล้วเด้อพี่เซียเด้อ หนูตั้งลำแล้วเด้อ อย่านะ อย่านะ เอา เขาพยายามถอดนะ หนาวละ หนาว ห่มผ้า อี อะเตือเตือนี่เนาะ อะเตือเตือเอ้ย <laughs> เออ เอ้ย <laughs> นั่ง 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 อ่ะ นอนลง เออ เหมือนเต่าทองเลย เหมือนเต่าทองแล้ว นอนลงลูก นอนลง นอนลง โอ้ น้องนอนหน่อย วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันด้วยวันนี้ นอนไม่ถึง 5 นาที หนาว ส่ายหัวอีก นั่งลง นั่งลง <laughs> ไอ้ อ่ะ นั่งลง นั่งลง เฮ้ย ไอ้ เต่างอยวะละ เป็นเหมือนเต่างอยเลย เออ เออ ไม่วาด อะไรวาด งามตา ดูงามตาค่ะ เออ งามตาบอกหนูจะเอาผ้าออกอ่ะ <laughs> ขาหลัง ขาหลังด้วย เออ <laughs> เล่นกับผ้าแล้วตัวนี้เอา เล่นกับผ้าแล้ว เออ ง่วงอีหละ ง่วงนอน นอนไปละ นอนไป เออ นอนไป เอ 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 <laughs> กลิ้งบ่งามตา เออ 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 <laughs> เอา มันเป็นยังไง กระดึบกระดึบบ่ละ เออ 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 เอา เออ เอา เออ อ่ะ หนอนน้อย หนอนน้อยเอ้ย อ่ะ นอน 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 งามตาง่วงง่วงแล้ว ง่วงง่วงไหมล่ะ ง่วงง่วง อุ้ย ง่วงง่วงแล้ว ง่วงง่วงจังเลยบ่ เขาเล่นกับพี่เล่นไม่ค่อยแรงนะ ถ้าเล่นกับพ่อแล้วเล่นแรงแรง พ่อเล่นกับเขาแรงไง อี ดูก็ทำหน้า อี อ่ะ นอนลงลูก นอนลง <laughs> หนูยังไม่นอนบ่ หนูยังไม่นอน หนูอยากเล่นกับพี่ เออ เออ <laughs> ดู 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 เฮ้ย ยายขี้ดื้อ เอา เอา คือนอนแอ่งแม่งเฮ็ดจังซั่น เอา เอา ลุกแล้ว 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 เอา ผ้าหลุดเหรอ ผ้าหลุดอีกแล้ว ดู เอิน โอ้ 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 โอ้ย เครอะหมดแล้วค่ะ ดู เออ <laughs> ขาชี้แล้วตอนนี้ ขาสี่ปังงางเลยบ่ละ เอ๊ะ <laughs> ลอดท้อง ลอดท้องแม่ ลอดท้องแม่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ดูแม่บ้าน แม่บ้าน โอ้ย ดอกแดก ดอกแดก เดี๋ยวฉันส่ายหัวแล้วฉันเมา ฉันเมาเด็กคนนี้ โอ้โห ชน วัวกระทิง วัวกระทิง เออ เอาปล่อยออกมาลูก เออ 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 เอา เอา วัวกระทิง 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 เอา วัวกระทิง เออ เป็นงัวกระทิงแล้วบาดนี้ เอา บ่แม่นช้างแล้วบาดนี้ ไม่ใช่ช้างแล้ว ตอนนี้ชุดก็หลุดลุ่ยหมดแล้วนะคะ เหลือแค่วันพีชนะคะ ตอนนี้วันพีชเลยจ้ะแม่ๆนะคะ เอ้ยนะคะ เออ โอ้ยขาหลังใส่พี่ <laughs> ขาหลังใส่พี่ซะแล้ว เอ้ย เล่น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 เดี๋ยวง่วงง่วง เดี๋ยวก็ง่วงนอน โอ้ยโอ้ยดูค่ะ ขาหลังขาหลัง ขาหลังนี่ดีขนาด ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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  อ้าวโฮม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  บ่อยู่ซื่อๆค่ะ นั่น โอ้ย แล้วพวกเขาดี ยัวยัว กอดไว้กอดไว้ นี่มาชมความน่ารักของน้องงามตานะคะ แม่แม่จ๋า <laughs> พี่ห่มผ้าให้ได้ไม่ถึงกี่นาที ผ้าหลุดลุ่ยเลยนะคะ เออ อ่ะห่ม นั่งลงแล้ว นั่งลงให้พี่ห่มผ้าให้ อ่ะนอนลง นอนลง นอนลง จ้าจ้า ขอบคุณค่ะบอกละขอบคุณค่ะ เออ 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 อ่ะเตือเตือเอ้ยเตือเตือ
ลุกที่ไงพี่น้องลุกที่ไง
โอ้ยดูอ่ะ โอ้โอ้โอ้ขาขา ขาหลังขาหลัง นั่งลงนั่งลงหญิงงามนั่งลงลูกนั่นแหละ โอ้ยเบิ้งพุงอีหลาแม่
โอ้ยกูอันนี้
แม่รบวงค่ะ กอดกอดจะได้หายหนาว กอดกอดหน่อยจะได้ไม่หนาวนะ พี่เซียกอดกอดให้ความอบอุ่นอีหลาหน่อยสิ อุ่นไหมงามตา พี่เซียกอดกอดแล้วอุ่นไหมลูก โอ้ยไปแล้วค่ะ เพราะว่าแม่วาดไม่กอดลูกสาวไง วาดวาด คุณแม่เขาก็จะถอดอะไรอยู่ทางนู้นนุ่น โอ้ย คุณแม่นี่ก็หนอ <laughs> อ้าว อ้าว น้องดึงมาแล้ว น้องดึงผ้ามาแล้ว เอา เอา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามให้ช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆ ของเรากันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆ นะคะ อ้าว อ้าว กอด กอด อ้วนตุ๊ตะ จ่อยขี้ดื้อ ไอ้จ่อยขี้ดื้อดู <laughs> เอา ยก ยก อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะแม่ๆ ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก งามตาเก่งมากเลย ฉลาดมากลูกสาวแม่